ทำงานที่เมืองไทยได้เป็นแต่ขี้ข้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะก็สบายดีไปฮอดไปถึงพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องประเด็นที่ว่า คนลาวแซะคนลาวว่า มาทำงานที่เมืองไทยได้เป็นแค่ขี้ข้าจริงหรือบ่ แล้วทำงานที่เมืองลาว มันดีบ่หรือว่ามันเป็นจังใดเดี๋ยวคลิปนี้ ก่อนจะออกมาเว้าอีกเทื่อหนึ่งเฮาก็จะ พาทุกคนเนาะ มาเบิ่งคลิปนี้กันก่อน ว่าเป็นจังใดเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันก่อน
我要想试一下啊，先给它验一次。等一下，这个录像给我。啊，可以。
หลังจากที่ว่าเฮาได้เบิ่งคลิปแล้วทุกคนคิดเห็นแบบใดเนาะคิดเห็นว่า พนักงานบริการในโรงแรมชื่อดังเนาะ ของเวียงจันทน์เนาะ ถือว่า เป็นกรณีที่ว่า อยากให้ อันนั้นเนาะอยากให้ แขกที่เข้ามา ใช้บริการเนาะได้ ทำเกมเนาะแบบว่าได้เล่นเกมกิจกิจกรรม เนาะแต่เฮาก็บ่ได้ฮู้เนาะแต่บางคนก็คิดไปต่างๆนานาเนาะว่า หลังจากที่เฮาเบิ่งคลิปหั้นนะว่า สิได้หยังแน่เนาะเป็นของรางวัลบางคนก็คิดเห็นว่าอาจจะได้แค่เบียร์เป็นผลตอบแทนในการเล่นเกมครั้งนี้เนาะ บางคนก็คิดไปว่า ต้อง ได้ผู้หญิงเนาะที่ว่า เอาไป entertain เอาไปที่ว่า บริการเนาะถือว่านี่ก็อันนี้ก็ความคิดหลายๆฝ่ายเนาะ แต่ว่า เฮาบ่ได้มาเว้าเรื่องนี้ที่ว่าประเด็นเนาะก็ถือว่าเฮาจะมาเว้าเรื่องที่ว่า เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ได้เป็นแค่ขี้ข้าแล้วเฮาจะมาเปรียบเทียบกันเบิ่งว่า เฮาเคยเจอบ่เนาะเฮาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ทุกคนเคยเจอบ่เดี๋ยวข้าพเจ้าก็ จะออกมาถามเนาะถ้าผู้ใดที่เห็นแล้วก็เข้ามาก็คอมเมนต์ไว้เนาะบ่ว่าจะเป็นคนไทยคนอเมริกาคนต่างประเทศก็เม้นเข้ามาเนาะว่า ลักษณะนี้เกมนี่นะ การเล่นเกมหรือว่าการให้บริการเนาะ ลักษณะนี้มันมันสมควรบ่เนาะที่ว่าถึงเราจะเป็นคนจนหรือว่าเราจะเป็นแค่พนักงานบริการจั่งซี้นะเราก็ควรให้เกียรติกันเนาะเอออันนี้ซึ่งว่าเราบ่เคยเจอเนาะเรามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยข้าพเจ้าก็มาเฮ็ดงานก็สิบกว่าปีแล้วมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนาะซึ่งร้านอาหารบ่บ่ว่าจะเป็นหลายๆงานเนาะร้านอาหารพวกข้าพเจ้าก็เคยเฮ็ดมาแล้วเนาะบ่แม่นบ่เคยเดะกับเมียไปตอนนั้นก็บ่ทันได้มีลูกเนาะตอนนั้นก็แต่งงานกันใหม่ๆก็เข้ามาเฮ็ดงานกับเมืองไทยก็ไปเฮ็ดงานเนาะร้านอาหารก็เคยไปหลายร้านอยู่อันที่ว่าทุกคนน่าจะรู้จักเนาะถ้าผู้ใดรู้จักก็พิมพ์ว่ารู้จักมาแหน่เนาะหรือว่าร้านพี่เอสุขชัยหั้นนะครับที่ว่าร้านตำแหล่ชื่อเนาะร้านตำแหล่ถ้าผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์มาแหน่เนาะซึ่งข้าพเจ้าก็ได้เคยเฮ็ดงานอยู่หั้น สองสาม ปีเนาะก็ถือว่าบ่เคยเจอเนาะลักษณะนี้เนาะแต่ว่ามีคนแบบใดแหน่ที่เข้ามาเนาะอืมก็เราก็เคยเจอเนาะอันนี้มันมันก็หนึ่งก็อาจจะเป็นที่ลูกค้าบ่มันก็ขึ้นกับเจ้าของโรงแรมเนาะที่ว่าออกกฎมาหรือว่าออกเกมกิจกรรมแบบนั้นเนาะซึ่งข้าพเจ้าคิดว่ามันบ่บ่เหมาะสมเนาะถ้าผู้ใดคิดว่าเหมาะสมหรือว่าบ่เหมาะสมก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าคิดว่ามันน่าจะบ่เหมาะสมเนาะที่ว่าจะเอามนุษย์คือกันเนาะที่จะไปเฮ็ดคือจั่งถ้าเปรียบเทียบกับพี่น้องคือจั่งงานบุญหั้นนะเนาะงานบุญที่ว่าเราไปมันจะมีโยนห่วงเนาะแบบว่าเพื่อจะได้เป็ดตัวนั้นมาเนาะจะมีเป็ดเนาะโยนห่วงใส่เป็ดอันนี้คล้ายๆกันจังว่าแบบว่าสัตว์กับคนมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าคนนี่เราก็เป็นคนที่ว่าสัตว์ที่ประเสริฐคือเพิ่นว่าเนาะก็ถือว่าเราเห็นคลิปเนาะก็ถือว่าบ่อยากคือเนาะในสายตาของมุมมองของเราเนาะก็ถือว่าประเทศเราก็ไปไกลแล้วเนาะ <laughs> ก็ถือว่าไปไกลแล้วแต่ว่าสำหรับงานที่ประเทศไทยนี่ก็ถือว่ามีดีหยังแหน่ที่เจ้าออกมาเว้าจั่งซี้เนาะก็บ่ฮู้ว่ามีดีหรือบ่ดีเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ได้เป็นแค่ขี้ข้าแต่ก็บ่เคยเจอเดะแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางบ่อนที่ว่าดีบ่ดีเนาะแต่ว่าถึงขั้นนั้นก็ข้าพเจ้าก็บ่เคยเจอและทุกคนก็คิดว่าน่าจะบ่ได้เจอที่ว่าเอาไปโยนจั่งซั้นเนาะก็ถือว่าบ่อยากคือปานใดเนาะอืมถ้าว่านั้นก็บ่เคยเห็นก็ถือว่าอยู่เมืองไทยนี่ก็โอเคทำงานก็ให้เกียรติเนาะถึงถ้าเรามีบัตรแรงงานถูกต้องตามกฎหมายแล้วเราก็บ่ได้ต้องย้านหยังเนาะก็ถือว่า เป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะบางคนคนไทยอาจจะบ่เคยเห็นแต่คลิปนี้เฮาก็จะมาเล่าแล้วก็เอามาเผยแพร่เนาะเอามาให้พี่น้องชาวไทยได้เบิ่งว่ามันเหมาะสมหรือบ่เหมาะสมก็คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเนาะสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าก็สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี